ของกินเล่น
ครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านมีพันเนี่ยขออนุญาตดูดูดูชื่อป้ายกันนิดนึงนะฮะ มีพันนะฮะมีพันไม่มีพ้นนะมีพัน
ครับ
อ่ามีพันนะฮะนี่มีพันแต่หน้าตาเป็นแบบนี้ มันมีพันยังไงครับพี่ขออนุญาตดูหน่อยมันพันยังไงฮะ
เอาหมี่มายำครับผม
เอาหมี่มายำ
ครับ
อ่ามีอย่างนี้มีขาวนะมีขาวนะฮะ
ครับ
เอามีขาวมา
มาปรุงรสแล้วก็
แล้วก็มาปรุงรสอย่างเหมือนมายำงี้นะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาพันใส่
แล้วก็มา
พันใส่ข้าวแคบ
ข้าวข้าวอะไรฮะขอเยอะ
ข้าวแคบครับแผ่น
ข้าวแคบ อ๋อแบบนี้เขาเรียกข้าว ที่ที่มันปิ้งปิ้งไหมกรอบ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 ไหม
อีกอย่างหนึ่ง
อ๋ออีกอย่างหนึ่งเหรอ
ไอ้ ไอ้อย่างงี้ทานกินได้เลยก็ได้ เล่น ๆ ก็ได้
เอาเหรอเขาเรียกว่าข้าวแคบเอาละวะไม่เคยมาไม่เคยเจอแบบนี้ข้าวแคบมา
ครับ ครับ
ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของที่ไหนฮะเนี่ยที่
ของอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์นะอีตรดุษนะ
อำเภอลับแล
ที่อุต ลับแลเอาวิ มีอะไรให้น่าค้นหา นะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ตลาดเอ้ยไม่ตลาด
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินนะครับ
จังหวัดพิษณุโลก
เพชรพิษณุโลกครับ อ่าอยู่ถนนคนเดินพิษณุโลก เกียบ วันนี้แปลกที่ชอบฮะชอบชอบชอบอันนี้เมนูนี้ พี่ทำไปเลยพี่ทำไปเลยโอ้โหชอบ
จะยำเข้มข้น
อันนี้เรียกว่า มีพัน นี่คือหมี่พันคือเอาหมี่มายำ ยำเสร็จ
แล้วก็
เออ
มาพัน
แล้วก็เอามาพันด้วยข้าว
ใส่ข้าว แผ่นข้าวแคบ
แผ่นข้าวแคบเออ เขาห้องห้องแผ่นข้าวแคบเนาะ
มีกากหมู
อ่าอ๋อนี่ยำใส่มีมีกากหมูด้วย
ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นแบบนี้
มีมีแบบเผ็ดกับ
คืออย่างนี้ก็ทำเป็นรสเดียว
อา มีแบบเผ็ด แล้วก็เผ็ดน้อย
มีเผ็ดกับเผ็ดน้อยมีมีเผ็ดกับโพดเผ็ดไม่ใช่นะพี่นะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
มีเผ็ดกับเผ็ดน้อย
อืม
อ๋อแล้วก็ทำอย่างนี้ขายยังไงครับอย่างนี้อย่างนี้ขายไง
เอ่อ ชุดละ ยี่สิบ บาทครับ
ช่วยยี่สิบบาทสามอันยี่สิบบาทเฮ้ย
อันนี้ สี่ ครับสี่ครับ
เฮ้ย อันนี้มันแปลกเว้ย
อา
อ๋อสี่อันนะครับพี่อ๋อสี่อันนะ
ครับ ต้องลองชิม
เฮ้ยที่นี่มีของแปลกเว้ยชอบ
ครับ
อันนี้สำหรับผมนี่ถือว่าแปลกนะ
รสเด็ดครับรสเด็ด รสเด็ดครับ รสเด็ด
นี่ถือว่าสำหรับผมนี่ถือว่าแปลก
<chuckles>
แค่เรียกว่าข้าวแคบก็งงนะครับ แล้วเจอมีพันเข้าไปอีกอ๋อ เออสนุกสนุกชอบชอบชอบเดี๋ยวดูนะฮะ น้องแมวแมว
หนึ่งอันนะคะ
มีพันครับ นี่ใส่ข้าวแคบครับข้าวแคบนี่ผมโฆษณาช่วยพี่นะ <laughs>
<chuckles> นะ ก็จะมี
มีพัน แบบนี้เรียกว่าหมี่พันนะฮะ โอ้ความแปลกนี่ผมชอบมากเลยพี่
สมัยก่อนปีหนึ่งจะได้ทานสักครั้งหนึ่ง ของงานวัดใหญ่
อืม
อ้าวสวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำกันบ่อย
ครับ
งานวัดใหญ่คืองานอะไรครับ?
งานหลวงพ่อเนี่ยครับ งานประจำปี
อ๋อ อ๋อ ต้องเป็นได้กินงานประจำปีเท่านั้น ไม่ค่อยได้ทำกินกันบ่อย
อ่า ครับ สมัยก่อนนะฮะ
อ๋อ สมัยก่อน
เดี๋ยวนี้ก็
แล้วถ้าไม่ถ้าไม่ ไม่เจอวันเสาร์ที่นี่จะต้องไป จะหากินได้ที่ไหนครับ?
ก็นู่นแหละครับ ก็ต้อง
อย่างร้านพี่เปิดที่ไหน เปิดทุกวันไหม?
ผมจะเปิดเอ่อ
ที่
เป็นบางวัน
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าขายที่โรงเรียน
อ๋อ ขายที่โรงเรียน
ครับ
ขายหมี่พันเนี่ยนะ
ครับ
เหรอ?
ก็จะมีให้ผู้ปกครองพวกอะไรเงี้ย
อ้อ เหรอ
ครับ
เออ แปลกนะครับหมี่พันนะครับ
คนเยอะไหมครับวันนี้
นี่อยู่ที่ถนนคนเดินพิษณุโลกนะครับ เรียก อันนี้เรียกว่าหมี่พันอ้าว
วันนี้เอามาเยอะเลย
มา
<chuckles>
คำว่าหมี่พัน เดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับ คือเอาหมี่ขาวเนี่ยนะแล้วก็มาคลุก
ครับ มายำ
มายำนะครับ
ครับ ใส่กากหม
ยำเสร็จแลู้วใส่กากหมูใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาใส่กับ
แผ่นข้าวแคบ แล้วก็ม้วน
ข้าวแคบโอ้ เรียกไม่ถูกอีกแล้ว ข้าวแคบ
อา ครับ
แล้วก็มาพัน ก็เลยกลายเป็นหมี่พันแผ่นนี้ไม่ได้เหนียวใช่ไหมครับ?
ครับ อ่า ไม่เหนียวครับ
เออ
ทานกินเล่นก็ได้
ผมผมเข้าใจคล้าย ๆ ว่าแผ่นที่แบบที่เขาไป ไปปิ้งอะ แล้วมันจะแข็ง ๆ อะ เขาเรียกว่าอะไร แล้วกรอบ ๆ อะ เขาเรียกว่าอะไร แผ่นอะไรผมก็เลย
อันนั้นข้าวเกรียบครับ
เอ่อ ที่มันมี มีงาอย่างงี้ด้วย มีงาดำ มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนั้นก็เป็นข้าวเกรียบ
อ๋อ แต่นี่เขาเรียกข้าวแคบ แต่ลักษณะคล้ายกันเลยใช่ไหมเนาะ คล้าย ๆ กันนะ
คล้าย ๆ กัน แต่ว่าอันนี้จะแผ่นใหญ่หน่อย
อา ๆ ๆ ๆ อันนี้มัน มันปิ้งแล้วมันเป็นเหมือนกันไหม หรือใช้แป้งคนละแบบ?
คนละแบบครับ
อ๋อ แต่ลักษณะคล้ายกัน เออ สนุกว่ะ
<chuckles>
ที่ หมี่พันเกิดมาก็เพิ่งได้ยินเนี่ย อ้าว เพิ่งได้ยินจริง ๆ พี่
<chuckles>
เพิ่งได้ยินจริง ๆ ครับ หมี่พันนะครับ อา ใครอยากลองมากินของแปลกต้องมานี่ครับ ที่
ถนนคนเดิน
โอ้ เรียกไม่ค่อยถูก ถนนคนเดินพิโลกครับ พิษณุโลกนะครับ แล้ววันนี้มีโอกาสได้มาที่นี่ก็เลยเอามาสักหน่อยสิ ไปเจอของแปลก ๆ เออ ชอบ ชอบครับชอบ นะ ขายนี่ไม่แพงนะครับ อันละ ห้า บาทเองนะ สรุปแล้วนะ
ครับผม
เขาขายเป็นแพ็กนะครับ แพ็กยี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ บาท สี่ อันนะครับ หมี่พัน หมี่พันนะ รับงานนอกไหมครับเนี่ย?
อ๋อ ไม่มีครับ <chuckles>
มีรับงานนอก โอ้โฮถ้า
ขายแต่ตามตลาดอะ
ถ้าอยู่แถวบ้านผมนี่มันเลยนะเนี่ย <laughs> นี่นะ
อาเสร็จแล้วก็ อันนี้หน้าร้าน
จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ๆ ๆ ๆ เนี่ยนะ มีหมูแดงด้วย มีหมี่พันเมืองลับแล อ๋อ ที่เป็นร้านเขาอย่างงี้นะครับ ชื่อร้านหมี่พันนี่นะ โอ๊ย ดีครับ ชอบนี่ก็เป็นหมี่แบบนี้แหละนะครับ นะ เป็นของ ก็เรียกว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของคนอุตรดิตถ์นะครับ อ่า ยังไงแวะมาชิมมาชมมา อ่า อร่อยมาแซ่บกันที่นี่ได้นะครับ ทุกวันเสาร์ที่ อ่า ถนนคนเดิน อ่า พิษณุโลกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปพบกันคลิปกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ